ดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณชายด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มา
คุณชายนะครับ
ครับ
เต็มรูปแบบเลย fitting
ใช่ครับผม
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะเป็นไงคะแต่ละคนบทบาท
ใช่ครับ
ก็ในธีรราชาเดอะมิวสิคัลอาร์มรับบทเป็นชัย
ค่ะ
ชัยเป็นตัวแทนของคนที่โหยไฟแรงมาก
อ่า
มีแบบว่าเป็นคนหัวรุ่นใหม่ในสมัยนั้นนะครับ
ชัยชัยโยเงี้ยเหรอคะ
ชัยโยประมาณนั้นนะครับพี่
ชัยโย ชัยโย
รอนเห็นบอกว่าเป็นเรื่องแรกด้วย character ด้วย
ใช่ครับคือของผมเองเนี่ยเรื่องนี้ครับในธีรราชาเนี่ยผมรับบทเป็นร้อยเอกหลวงเทิดบดินทรครับ
ค่ะร้อยเอกก็ว่ายากหลวงก็หนักเข้าไปอีก
เป็น <laughs> ใช่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคือผมเป็นคนไทยแล้วก็จะเป็นทหารที่ขึ้นตรงครับทหารรักษาพระองค์ของร6เลยนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับบทบาทในเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคนที่บางทีเราจะเหยียดคนต่างชาติโดยเฉพาะอย่างตัวชัยเนี่ยเป็นคน
อืม เออ ค่ะ
เป็นคนจีน
จีนครับ ที่โละสำเภามาเลยเราก็จะรู้สึกว่า
ใช่ครับ
เขาจะต้องคดโกงหรือเป็นคนไม่ดีครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นตัวแทนของคนที่รักชาติแบบสุดขั้วในอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเกียรติประวัติในชีวิตไหมคะได้มาร่วมงานเกี่ยวกับโอ้โหธีรราชาขนาดนี้เลย
ใช่ครับ คือปกติแล้วอาร์มมีโอกาสร้องคอนเสิร์ตในหลาย ๆ ครั้งเกี่ยวกับเพลงของรัชกาลที่ 6
ค่ะ
มาครั้งนี้รู้สึกว่า โอ้โห นี่มันคือการทำละครแล้วก็เป็นทำงานเฉลิมพระเกียรติท่านเลยนะ รู้สึกว่าดีใจครับ วันแรกที่รู้นี่คือวิ่งไปสวนลุมเลยไปไหว้อนุสาวรีย์ท่านเลย
อืม
สัก
แบบ
ครับ
การะท่านเลย
สักการะท่านเลยแบบขอบคุณท่านมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะทำเต็มที่ให้ดีที่สุด
รอนบอกว่าตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นเหมือนกันเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้
อืม ค่ะ
รับบทบาทที่ทรงเกียรติแบบนี้อีกหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นวบรรุ่นแรกเลยครับที่รักษาพระองค์ด้วยก็จะถ่ายทอดบทนี้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เหมือนกับพี่อาร์มเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
วันที่ first reading เนี่ยผมก็เรา first กันที่
ที่จุฬา
จุฬาครับก็จะมีเขาเรียกว่า
พระบรมรูปสองรัชกาล
พระบรมรูปของรัชกาลที่5 รัชกาลที่6อยู่ผมเองก็ไปไหว้แล้วก็
ค่ะ ใช่ หน้าตึกถาปัตย์นะคะ
เหมือนเราก็แบบรำลึกถึงว่า เราจะถ่ายทอดบทนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
ค่ะเต็มที่มากพูดถึง
เต็มที่ครับ
cast ท่านอื่นบ้างค่ะพี่ปานพี่จิ๊บหนูนาอย่างเงี้ยโอ้โห professional กันทั้งนั้น
ก็พี่ๆเขาก็มาช่วยเรา
นี่ก็โหมโรง
ผมโรงนี่มันเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรรุ่นแบบรุ่นเดอะของ The Musical ทั้งหลายแหล่
โอ้ย
นะครับ
เออ
ไม่ขนาด
ใช่
ใช่เห็นรอนบอกว่าดีใจได้ร่วมงานกับรุ่นเดอะอย่างนี้
นั้นครับ
ใช่รุ่นเดอะทุกคนรุ่นเดอะกันหมดนะครับหนูนา
เลย
ผมว่าผมยังไม่เด๋อนะพี่นะ
เอง <laughs> หลายคนหลายคนโอเคแล้วเก่งแล้วครับ
ค่ะ ก็
ครับผม
ก็แต่ละคนก็มีเยอะเลยครับ
จะช่วยกัน
มีหนูนา หนูนาก็โอ้โหเก่งอยู่แล้ว รับบทแม่ประยง
ครับ
เป็นผู้หญิงที่ต้องการจะ เฮ้ย ฉันสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องมีสามีก็ได้
ผู้หญิงยุคใหม่ผู้หญิงรุ่นใหม่
<laughs> ในยุคนั้น
ในยุคนั้นแล้วก็อ่านก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ พี่ปานก็เป็นแม่ของประยง
ค่ะ
นะครับ ตลก วันนี้พี่ปานจะเล่นตลกนะฮะ แล้วก็มี พี่จิ๊บ พี่จิ๊บเป็นเจ้านายผมเป็นพระยา
พี่จิ๊บ ใช่แล้วก็ภรรยาเพราะเจ้านายผมด้วยเจ้านายเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
โอ้ย บทดีมากครับ จะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย น่าสนุกมาก เพราะว่าบทเมื่อวานเลยได้อ่านกันรอบนึง
ครับ
สนุกครับ หมดสนุกเลย
ใช่ติดตาม
ติดตามได้ตอนไหนยังไงบ้างคะ
ครับผมนะฮะก็สำหรับละครธีรราชาเดอะมิวสิคัลนะครับเราจะเริ่มเล่นครับผมวันที่ 18
ถึง
พฤษภาคมถึง 22 พฤษภาคมนะครับ 5 รอบติดกันเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับคือยังไงครับ
5 วัน 5รอบ ชมฟรีครับ
ชมฟรีครับ
ที่รัชดาลัยครับติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่เราภาคภูมิใจเนาะ
ภาคภูมิใจมากๆครับผม
ค่ะแต่ว่านี่คงจะได้เป็นเพื่อนกันเพราะว่าเจนใกล้กัน
เดี๋ยวต้องรอติดตามดูครับว่าในเรื่องจะมีเรื่องราวความเข้มข้นเกิดขึ้นยังไงบ้าง
ขนาดไหน
ได้ครับ
ครับผม
แต่วันเกิดรอนที่ผ่านมาสรุปได้ของขวัญอะไรคะตอนเย็น
<laughs> จริงๆแล้วก็เป็นแฟนคลับครับก็คือเราไปทำบุญที่
อ๋อ ค่ะ
สถานรับเลี้ยงเด็กหญิงกัน
อ๋อ
นะก็อนุโมทนาบุญครับทุกๆคน
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไม่มีแฟน
ยังครับยังโสดครับผม
พี่อาร์มก็โสดเนาะ
โสดครับผมเสียงสู
เสียงสูงเสียงสูงเนี่ย
งจ้ะฮะ
ก็อย่างนี้ก็โสดเหมือนกันค่ะก็อยู่เป็นเพื่อนกันต่อไป
<laughs> โสดกันหมดทุกคนนะ
ทางแก๊งครับขอบคุณครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะนะคะก็รอติดตามดูได้นะคะคิดว่าไม่นานเกินรอสำหรับ
ครับ
ละครเวทีนะคะมหาธีรราชาซึ่งเกี่ยวกับรัชกาลที่6นั่นเองค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
ครับผม
วันนี้มีข่าวไปไม่น่าจะไม่ทันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ละกันไบรท์เนสเลย
ฮะ อ่าไบเนส
ใช่เหนื่อยมากร่างแทบแหลกนะคะก็ไปถามไบร์ทก่อนแล้วค่อยไปหาเนสเหนื่อยอะเหนื่อย
งานรับ งานรับรางวัลนะเนาะคนมันเยอะมาก
ไม่ไบร์ทอัดรายการเนี่ยจะบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่อยากจะอัดรายการเนี่ยไม่อยากบันทึกเพราะว่าไบร์ทเลี้ยงวันเกิดอยู่
อ๋อ อ๋อ
อยากไปมากเสร็จก็เที่ยงคืนกว่าแล้วคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่านี่ไงแฟนคลับน้องรอนได้ดูเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูข่าวกันแบบว่าเพียบกันเลยทีเดียวข่าวใหม่ๆจัดเต็มที่นี่แน่นอนกับรายการ
เออ ครับ จ้ะ สกิตติ่งบันเทิง